สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 ของเดือนพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้าก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงนะครับ ให้กับป้าสมพิศอยู่บ้านเลขที่ 67 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งโพนะครับอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปั๊ม submerse ที่เราลงไปนี้เป็นตัว AC/DC นะครับ เป็นตัว 1,500 วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ 15.5 คิว ส่งสูง 70 เมตรนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าไฟฟ้ายังไม่เข้ามานะครับ ใช้แดดอยู่นะครับ แสงแดดตอนนี้ก็มีเมฆคอยบดบังนะครับ แสงแดดก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับ น่าจะเป็นฟาร์มหมูนะครับ ตรงนี้ ที่ทางลูกค้าแจ้งมานะครับ เป็นฟาร์มหมู ส่วนแผงก็ 8 แผงนะครับ 345 วัตต์ 8 แผงครับ ช่วงใหม่ๆก็เปิดออกมาใหม่ๆนี่ทรายออกมาเยอะนะครับ บ่อนี้ แต่ตอนนี้เริ่มเบาแล้วนะครับ ในกรณีเคสบ่อทรายนะครับ ถ้าหากว่าทรายออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าทรายออกมาเรื่อยๆ หรือว่าถ้าออกมาเป็นเม็ดเล็ก ๆ นะครับ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ กรณีที่ว่าลูกค้าเคยถามมาว่าปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ่อทรายก็ใบพัดก็จะมีการชำรุดนะครับสึกหรอหรือว่าชำรุดจากการสึกหรอการกัดกร่อนของทรายนะครับ ก็จะมีนะครับผม บางที่ก็เคยไปเจอมาเจาะ 80 เมตรนะครับ แต่ลงจริงๆได้แค่ 6 ท่อนนะครับ สายพังนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าข้อต่อของท่อที่ลงไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วช่างที่เขาทำไว้ก็เขาก็จะลงเป็นหน้าสี่นะครับ เป็นหน้าสี่เราก็ไม่แน่ใจว่าหลุดไหมนะครับ แต่ผมเคยเจอนะครับ กรณีที่ว่าท่อหน้าสี่ที่ลงไปแล้วหลุดกลางคันนะครับตามเมื่อเราลงไม่ได้ก็มีนะครับ บางเคสก็เจอน็อตนะครับน็อตเจาะทะลุมาแล้วติดมอเตอร์นะครับ ลงไม่ได้อย่างนี้ก็มีนะครับ ก็เจอหลายเคสนะครับ แต่ตัวนี้น้ำดีนะครับ น้ำออกเต็มๆเลยนะครับ ระดับน้ำที่เราเจอนี่ก็4 เมตรนะครับ ท่อที่เราลงไป5 ท่อนนะครับ เป็นท่อ2 นิ้วนะครับ น้ำดี ส่วนโครงสร้างนี่ก็มาตรฐานนะครับ เทปูนรองก้นหลุมให้อย่างดีนะครับ แผง8แผง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังกล่องกัน ข้อดีนะครับ ข้อดีของช่องระบายนะครับ ซึ่งทางร้านทำไว้ให้นะครับ นี่ครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเจาะนะครับ เพื่อที่จะให้ระบายความร้อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาลมพัดมา มันก็จะได้ระบายความร้อน ไปเจอบางเจ้านี่เขามีเอาผ้าบางมาปิดไว้อีกนะครับ ปิดนี่ไว้ แล้วก็มาทำสังกะสีปิดด้านหลังนี่อีกนะครับ ร้อนนะครับ กล่องจะร้อนมาก เพราะว่าตัวนี้เราเจาะไว้ให้เพื่อลมเป่าระบายความร้อนได้นะครับ ถ้าลูกค้าที่เห็นว่าเป็นแบบนี้อย่าหาอะไรมาปิดนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าฝนสาดไปแล้วจะเปียกอุปกรณ์นะไม่เปียกนะครับ มันจะไม่เปียกหรอกครับ เพราะว่าบอร์ดอะไรมันอยู่ทางด้านใน มันจะไม่เปียกฝนนะครับ แต่สำคัญที่สุดคือมันต้องให้ระบายความร้อนได้นะครับ อย่าเอาอะไรไปปิดนะครับ บางคนก็ปิดชิดนี่เลยนะครับ เนี่ยปิดชิดอย่างนี้เลย ลมมันเป่าไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านจะบังจริง ๆ ให้ยื่นออกมาเลยนะครับ ให้ยื่นออกมาเยอะๆ บังแสงแดดนะครับ ให้มันมีช่องลมเข้านะครับ ให้มีช่องลมเข้า ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลั๊ก power ที่เอาไว้เสียบกับ submerse นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถถอดออกได้ ถอดเข้าถอดออกได้ ส่วนปลั๊ก power ชุดนี้ก็จะเป็นฝั่ง AC นะครับ ฝั่งไฟฟ้านะครับ ก็จะสะดวกในการใช้งานนะครับ ส่วนเกวัดตัวนี้ก็ วัดโวลต์วัดแอมป์นะครับสำหรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งไฟฟ้าฝั่ง AC นะครับ นี่ก็จะมี บอกให้หมดเลยนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้ นะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ